อื่นนะครับกับผมก็ขอแนะนำตัวก่อนนะครับกับผมครับนายจำรัดอินพรเป็นเจ้าหน้าที่ครูฝึกประจำบริษัทรุ่งโรจน์มอเตอร์พะเยาครับผม ท่านถัดไปนะครับคุณอุทัยปงเทพครับเป็นผู้ช่วยครูฝึกครับ สำหรับอีกท่านหนึ่งนะครับคุณชัชวาลไก่งามนะครับเป็นผู้ช่วยครูฝึกเช่นกันนะครับ สำหรับการขับขี่รถจักรยานยนต์ ในแต่ละครั้งนะก็จะมีองค์ประกอบหลักๆอยู่3อย่างด้วยกันนะครับ องค์ประกอบหลักก็คืออันดับแรกก็จะเป็นตัวบุคคลนะครับหรือว่าผู้ขับขี่นั่นเองนะครับ สำหรับองค์ประกอบอันที่2นะครับที่ถัดมาก็คือจะเป็น รถจักรยานยนต์นะครับหรือว่าเราเรียกอย่างนึงว่ายานพาหนะนะครับ แล้วก็องค์ประกอบอันที่3อันสุดท้ายเลยนะครับก็สำคัญเหมือนกันครับก็จะเป็นสภาพแวดล้อมในการขับขี่นะครับสภาพแวดล้อมก็จะมีอย่างเช่นสภาพถนนหมอกควันนะครับ ถนนเป็นอย่างไรบ้างอย่างนี้ครับ สำหรับองค์ประกอบตัวบุคคลนะครับเราก็จะมีเครื่องแต่งกายนะครับที่ถูกต้องก่อนที่เราจะใช้รถใช้ถนนนะครับอันดับแรกเลยนะครับก็จะเป็นหมวกกันน็อกนะครับ หมวกกันน็อกเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับในการ save ในส่วนของศีรษะที่เราจะ เกิดอุบัติเหตุแล้วก็อาจจะเกิดการกระแทกกับถนนหรือพื้นต่างๆได้นะครับ ก็เราควรจะเลือกใช้หมวกกันน็อก ตามความเหมาะสมในการใช้รถนะครับหรือว่าจะใช้ในระยะทางใกล้หรือไกล หรือว่าไปจ่ายตลาดอะไรเงี้ยอย่างเช่นรถที่เราเห็นอยู่ก็เป็นบิ๊กไบค์นะครับเราก็อาจจะใช้หมวกแบบเต็มใบนะครับเพื่อความเหมาะสมในการใช้แล้วก็เลือกใช้ที่มันพอดีกับศีรษะของเรานะครับ ถัดมาก็จะเป็น เสื้อแขนยาวนะครับเสื้อแขนยาวก็จะเป็น อุปกรณ์ในการป้องกันร่างกายนะครับในส่วน ของท่อนบนของเรานะครับ ถัดมาก็จะเป็นถุงมือนะครับถุงมือก็จะป้องกันในส่วนของมือนิ้วมือครับแล้วก็อุ้งมือต่างๆถัดมาอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นกางเกงนะครับกางเกงขายาวนะ กางเกงนี่เราควรจะเลือก ใช้แบบผ้าที่เป็นหนาๆนะครับเมื่อเราเกิดอุบัติเหตุหรือว่าอุบัติเหตุที่ท้องถนนต่างๆแล้วเนี่ยกางเกงก็จะเป็นตัวช่วยนะครับในการจากหนักเป็นเบานะฮะ ตัวถัดไปนะสุดท้ายนะครับเป็นรองเท้านะครับ ก็จะควรเลือกใช้ครับรองเท้าหุ้มส้นนะครับในการที่เราจะขับขี่รถจักรยานยนต์แต่ละครั้งนะครับเพราะว่ารองเท้าแตะนะครับบางครั้ง เราไม่รู้ว่าอุบัติเหตุจะเกิดเมื่อไรนะครับเมื่อเราใช้รองเท้าแตะก็จะทำให้นิ้วเท้าเราเกิดอุบัติเหตุได้เยอะนะครับคือเยอะกว่าเพราะว่าไม่มีรองเท้าหุ้มส้นหุ้มนิ้วต่างๆนะครับ เมื่อเรามีอุปกรณ์ในการขับขี่ที่ถูกต้องแล้วครับเราก็จะมี จุดนะครับหรือว่าท่าทางการขับขี่ด้วยนะครับ ท่าทางการขับขี่ก็จะมี7จุดด้วยกันนะครับ ก่อนขึ้นรถทุกครั้งนะครับควรหันมองหลังนะครับ และก้าวขึ้นนะครับ ท่าทางการขับขี่ที่ถูกต้องนะครับก็จะอันดับแรกก็เป็นศีรษะนะครับในการขับขี่รถแต่ละครั้งศีรษะก็ต้องมองไปข้างหน้าอย่างกว้างไกลนะครับเพื่อว่าข้างหน้าเนี่ยสภาพถนนที่เราใช้อยู่ มีอุบัติเหตุหรือว่าสภาพหมอกควันหรือว่าทางขรุขระหรือไม่นะครับที่เราจะใช้เส้นทางนั้นๆนะครับ แล้วก็สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวคนซ้อนนะเนาะบุคคลที่ซ้อนมาด้วยกับเราก็ ควรจะ ช่วยคนที่ขับขี่นะครับดูสภาพถนนหรือว่ามีรถอะไรที่จะตัดหน้าเราหรือไม่นะครับ จุดถัดมาก็จะเป็นไหล่นะครับถ้าทางขับขี่ไหล่ไม่ยกหรือเกร็งจนเกินไปนะครับเมื่อเราตอนนี้ที่เห็นอยู่ก็อาจจะเป็นวัยรุ่นนะครับ ไหล่ตรงเกร็งตรงนี้ก็จะ เกิดในการบังคับเลี้ยวนะครับยากนะครับ เลี้ยวยากแล้วก็จะเกิดการเข้าโค้งหรือว่าหลุดโค้งได้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นแขนนะครับเมื่อเราแขนก็พอดีพอดีนะครับไม่ตึงหรือว่าหย่อนจนเกินไปนะครับ จุดถัดมาก็จะเป็นมือนะครับมือหรือนิ้วมือนะครับที่สำคัญนะครับเราควรจะ เอานิ้วโป้งนะครับล็อกที่ใต้แฮนด์ไว้ครับ ในการขับขี่รถแต่ละครั้งนะครับเพราะว่าถ้าเรา ไม่ใช้นิ้วโป้งล็อกนะครับ สมมติว่ารถเราตกหลุมนะครับเกิดการกระแทก มือของเราก็จะหลุดออกไปจากแฮนด์บังคับเบลทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะครับ แล้วก็การเบรกที่ถูกต้องนะครับก็ควรใช้นิ้วมือนะครับนิ้วมือทั้ง4นิ้วนะครับเอื้อมมือไปเบรก การใช้เบรกอัตราการใช้เบรกครับเบรกหน้าเราก็ควรจะใช้ประมาณ 60-70% นะครับแล้วก็เบรกเท้าหรือว่าเบรกหลังก็ประมาณ 30-40% นะครับ จุดถัดมาก็เป็นสะโพกนะครับการนั่งรถนะครับถ้าเรานั่งใกล้เกินไปนะครับก็จะมีผลต่อการบังคับที่ขับเร็วที่ยากนะครับหรือว่านั่งไกลเกินไปนะครับ ก็เช่นกันนะครับทำให้แขนตึงส่งผลในการบังคับเร็วเช่นกันนะครับที่ถูกต้องในการนั่งรถนะครับคือลุกขึ้นนะครับแล้วนั่งพอดีพอดีกับตัวของแต่ละบุคคลนะครับ จุดถัดมาเป็นเข่านะครับ เข่าถ้าเป็นรถประเภทครอบครัวนะครับหรือว่าเป็นรถบังลมก็เสมอบังลมไว้นะครับหรือเป็นรถแบบ มีเป็นถังน้ำมันแบบ รถใหญ่ก็เข่าของเราก็ควรแนบที่ถังน้ำมันเอาไว้แล้วไม่ควรอ้าหรือกางเกินไปนะครับ จุดสุดท้ายก็คือเท้าครับ จุดเท้าก็คือพร้อมที่จะ พร้อมในการเบรกวางไว้บนแป้นเบรกแป้นเกียร์ทุกครั้งนะครับไม่แบะออกนะครับ เพราะบางครั้งถ้าเราแบะออกแบบนี้นะครับ เมื่อเกิดอุบัติเหตุมานิ้วเท้าอาจจะหักหรือว่าเกิด คดหรือว่าเกิดอะไรได้นะครับ เมื่อเรามี เครื่องแต่งกายที่ถูกต้องท่าทางที่ถูกต้องแล้วครับ เราก็จะสามารถขับขี่รถที่อย่างถูกต้องและปลอดภัยได้นะครับ สำหรับต่อไปนะครับผมจะสาธิตการใช้เบรกนะครับว่าเบรกหน้าเบรกหลัง เนี่ยมีการความสำคัญในการหยุดระยะมากน้อยเพียงใดนะครับ สำหรับกรวยตรงนี้นะครับเราจะสาธิตให้ดูตรงนี้เป็นจุดเบรกนะครับ เอารถทุกครั้งเหลียวมองหลังนะครับเพื่อว่าจะดูรถข้างหลังตรงนี้เป็นจุดที่เราจะสาธิตในการ เมื่อรถวิ่งมานะครับก็จะมีจุดเบรก อันดับแรกเลยนะครับเราจะสาธิตในการใช้เบรกหลังอย่างเดียวก่อนว่ามีระยะการเบรก ประมาณเท่าไหร่นะครับความเร็วก็ประมาณ 40-50 กิโลเมตรนะครับเอารถทุกครั้งเหลียวมองหลังครับ ตัวนี้เบรกหลังอย่างเดียวนะครับ ดูระยะเบรกก็พอสมควรนะครับนั่นเป็นจุดเบรกหลังอย่างเดียวครับ ต่อไปนะครับเป็นการสาธิตการใช้เบรกหน้าอย่างเดียวนะครับเราไม่ใช้เบรกหลังนะครับเอารถทุกครั้งเหลียวมองหลังด้วยนะครับดูรถข้างหลังมาหรือเปล่าครับ ก็เบรกหน้าดูสังเกตดูนะครับก็จะมีระยะใกล้นะครับใกล้กว่าเบรกหลังนะครับเดี๋ยวเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวเราก็จะเฉลยให้ดูนะครับ ต่อไปนะครับเป็นการใช้เบรกที่ถูกต้องนะครับการใช้เบรกที่ถูกต้องนะครับเราควรจะใช้ทั้งเบรกหน้าเบรกหลัง แล้วก็เบรกเครื่องยนต์ก็คือเป็นการผ่อนคันเร่งหรือคืนคันเร่งหรือว่าเป็นการเชนเกียร์เปลี่ยนเกียร์ต่ำลงนะครับ เบรกที่ถูกต้องต้องมีอย่าง3เบรกนะครับ ตัวนี้เป็นเบรกที่ถูกต้องนะครับ เบรกหน้าเบรกหลังและเบรกเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้นะครับจะเห็นได้ว่านะครับเมื่อเราใช้เบรกอย่างถูกต้อง จะทำให้ระยะการเบรกสั้นลงนะครับแล้วก็เป็นความปลอดภัยในการใช้รถของเรานะครับ แต่เห็นบางท่านนะครับใช้เบรกแบบผิดๆนะครับก็จะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะครับ หรือว่าอาจจะใช้เบรกหลังเยอะเกินไปนะครับเดี๋ยวเราสาธิตอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อบางคนใช้เบรกหลังเยอะนะครับแล้วก็เบรกหน้าไม่ค่อยใช้เพราะว่าอาจจะกลัวที่มันจะเป็นดิสนะครับบางคนนะครับชาวบ้านเรา แล้วก็ตกใจเงี้ยเจอ มีรถตัดหน้าใช้เบรกหลังเยอะเกินไปนะครับก็ทำให้รถเกิดอุบัติเหตุได้ครับ เพราะว่ามันก็ ตรงนี้นะครับก็ควรนำไปปรับใช้นะครับให้ถูกต้องและเหมาะสมนะครับ เมื่อสมมุติว่าเกิดอุบัติเหตุรถล้มนะครับ อันดับแรกเลยนะครับเราก็ควรสำรวจตัวเองก่อนนะครับ ว่าเราได้รับบาดเจ็บมากน้อยเพียงใดนะครับ แต่ถ้าไม่เป็นไรนะครับโชคดีวันนี้แขวนพระมาดีนะครับก็อันดับแรกเลยนะครับก็คือปิดสวิตช์กุญแจก่อนนะครับ มีเครื่องติดยนต์ติดอยู่นะครับปิดสวิตช์กุญแจปุ๊บนะครับเสร็จแล้วเราตอนนี้เราสมมุติเป็นรถบิ๊กไบค์นะครับที่เรายกเองไม่ค่อยไหวนะ210 ซีซีนะครับเราต้องมีท่าทางการยกที่ถูกต้องครับอันดับแรกเลยคือนั่งยองๆหลังตรงนะครับ ใช้สะโพกนะครับดันที่เบาะไว้แล้วก็บีบเบรกหน้า พร้อมทั้งถีบตัวขึ้นนะครับ ตรงนี้เป็นท่าทางที่ล้มทางด้านซ้ายนะครับ แต่เมื่อล้มทางด้านขวานะครับก็เป็นจะ อีกอย่างหนึ่งนะครับเมื่อล้มด้านขวาก็เหมือนเดิมนะครับอันดับแรกเราก็ สำรวจตัวเรานะครับแล้วก็อาจจะมีคนซ้อนท้ายมาด้วยก็ ดูคนซ้อนท้ายก่อนนะครับไม่ใช่ว่าดูรถจักรยานยนต์ก่อนนะ ตอนนี้รถซื้อมาใหม่นะครับ ดูรถก่อนก็ไม่ถูกต้องนะครับต้องดูคนซ้อนนะครับเมื่อไม่เป็นไรทั้งคู่นะครับก็เหมือนเดิมนะครับปิดสวิตช์กุญแจก่อนนะครับ ปิดสวิตช์กุญแจนะครับเสร็จแล้ว ลงข้างนี้ก็เอาขาตั้งข้างนะครับลงนะครับ ตอนนี้หักแฮนด์นะครับ ต้องหลังตรงบีบเบรกนะครับพร้อมกับยกรถขึ้นมานะครับ ถ้าหลังตรงนะครับ ตอนนี้ก็เป็นการยกรถที่ถูกต้องนะครับสำหรับวันนี้นะครับทางบริษัทรุ่งโรจน์มอเตอร์ก็ทำการสาธิตการใช้เบรก การยกรถอย่างถูกต้องและปลอดภัยนะครับแล้วก็ขอเสริมอีกอย่างหนึ่งครับบางคนก็ ใช้ขาตั้งคู่หรือว่าขาตั้งกลางนะครับบางสุภาพสตรีบางคนยังขึ้นไม่ได้นะครับแล้วก็จะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับอันดับแรกเลยนะครับการใช้ขาตั้งคู่นะครับก็ให้ ล้อหน้ากับล้อหลังนะครับตรงเป็นแนวเดียวกันนะครับ เสร็จแล้วก็เหล็กขาตั้งคู่นะครับ ก็แตะพื้นทั้งสองข้างนะครับถ้าเอียงไปด้านใดด้านหนึ่งนะมันจะหนักทันทีนะครับ ตรงนี้นะครับขาตั้งคู่ก็ล้อหน้าตรงเหล็กแตะพื้นทั้งสองข้างเสร็จแล้วก็ใช้น้ำหนักตัวเราทิ้งมาลงที่เท้าขวา ดึงนะครับก็จะเป็นเทคนิคการยกรถนะครับ วันนี้ทางบริษัทรุ่งโรจน์มอเตอร์นะครับก็สาธิตเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับผม